แล้วก็ชูขึ้นมา 3 3 แล้วก็ 4 แล้วก็ 5 แล้วก็ 6
มึงเรียนจากไหน 3 บวก 2 ได้ 6
ก็ใช่อ่ะ
มึงนับใหม่
อ่ะ นี่นะ 2 บวก 3 เอา 2 ไว้ในใจ แล้วก็ขึ้นมา 3 3 แล้วก็ 4 แล้วก็ 5 แล้วก็ 6
เอาหนู สาโคเลยเหรอคะ
เออ
โคละ 4 พานะ สาโค โคละ 4 พา ถ้าสาโคก็ 12,000 แต่ถ้าขี้ไปที ทีละ 2 พา 2 พาเท่ากับ 6 ทีก็ 12,000 สาโค 6 ที 4 พา 2 พา 6 ที สา เดี๋ยวหนูไปเอาเครื่องคิดเลข
ไม่ต้อง ไม่ใช่ใกล้ล่าละวัดพระธาตุละ ตกกินกู ไม่ต้องคิดเลข
ตกลงแล้วนะ
เออ พวกเราหุ้นกันตัวคนละ 4,000 นั่น มากูมา 2,500 นี่ ใช่
เธอ เราขอโทษ เราผิดไปแล้ว คืนดีกันนะ
งั้นลองโยนจานลงบนพื้นดิ จานแตกไหม
แตกยับเลย
รักเราก็เหมือนจานแหละ มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้
เธอ เราขอโทษจริงๆ เราขอโทษ I'm sorry I'm sorry จั๊กจี้หัวใจ
ใครทำจานแตก เก็บเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะโดนฟาดนะ
โอ๊ย เธอ แม่ด่า เออ จานแตกไง ไปเก็บจานแป๊บ
ผัวจับได้ว่ามีกิ๊ก ยังไม่ตื่นเต้นเท่า กิ๊กจับได้ว่ามีผัว
ว้าว